<coughs> วานนี้ก็มา ก็บ่โผล่ให้เขาเห็น นี่ มันโผล่เห็นบ่ ดอกส่ำนี้ ไผก็สิเห็นล่ะมื้อวานนี่ อันนี้เพิ่นมาใหญ่พึบบาดเดียว อันยามมื้อแลง มันก็บานซะตั๊ว ไผสิเห็น มื้ออื่นก็จั่งสิมาจอบอีก นี่มันก็น้อยโพด ทันจะเอาเนาะจ้ะ เห็นบ่ บ่กล้าไปซูนเพิ่น เพิ่นสิบ่ใหญ่ นี่พี่น้อง ส่ำนี้เอาได้อยู่ มันขึ้นยาวแล้วเนาะ เดี๋ยวออก บ่ทันได้ออกไปเคลียร์ทางนอก โอ้ย เข้ามาแล้วจั่งเหลียวหลบไปทางนอก มันก็จั่งเห็นเนาะ อยู่ทางนอกใบไม้เพิ่นเพิงไปบังไว้ มันก็บ่เห็นจ้ะ ขออภัย โอ้ย ต้องเจอดอกอ้อๆ ทั้งเทื่อ เห็ดปวกน้ำฝนจ้ะ พวมจะบาน ใกล้จะบาน แต่ก็ยังไม่บานนะคะ ปวกน้ำฝนจ้ะ ฮากยาวอยู่ต้น มันคือเห็ดปวกตาบเด้พี่น้อง <laughs> เห็ดปวกตาบเพิ่นยาว ฮากบ่ค่อยยาว อันนี้เห็ดปวกน้ำฝน ฮากยาวเติบ งัดทั้งงัดกันเด้ โอ้ย นั่นติล่ะ แต่ว่าดอกความงามของเพิ่น งามคัก เห็ดปวกน้ำฝนนะคะ เห็ดเผาะเพิ่นก็ยังออกอยู่เด้อจ้า ตราบใดที่ยังบ่เบิดฤดูฝนเนาะ เพิ่นก็ออกไปเรื่อยๆ ของเพิ่นล่ะจ้ะ บ่แม่นว่าสิออกหลายคือชุดแรกเนาะ ก็ทยอยออก เห็ดเผาะจ้ะ ดินแตกๆ แม่นบ่พี่น้อง <coughs> เห็ดเผาะ เห็ดเผาะนี่ต้องก้มอย่างคักเลยเด้อจ้ะ เวลาหา ที่ดินแตกๆ คนซ่อนอยู่นำกอหญ้า เฮาก็บ่เห็นจั่งซี้จ้ะ ต้องเพ่งเล็งอีหลีเด้ นี่จ้ะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เก็บเห็ดเผาะพี่น้อง ใช้เวลาเด้อจ้ะ เห็ดเผาะนี่ ต้องใจเย็นกับเพิ่น ย่างกายบ่ได้เด้อจ้ะ ต้องคอยจ้องเบิ่ง หม่องใดน้อดินเพิ่นเพิง เพิ่นแตก ย่างไปลวกๆ นี่บ่เห็นจ้ะ มันบ่มานี่ก็แม่นแก่เบิดจ้ะ ไปปีหน้าพู้นแหล้วจั่งสิพ้อกันอีก โอ้ย เห็ดละโงกบานพี่น้อง เอาพ้อ มันสิออกจากมื้อสองมื้อแล้ว เอ้ย สิคิดว่าเพิ่นสิออกนำหมู่นี้เนาะ ละโงกเหลืองนะคะ ในป่าก็บ่มีพี่น้อง จอมกันอยู่ เห็ดไคสองดอก มดกระเจาะพี่น้อง เห็ดไค เห็ดตะไคร้ หอม กลิ่นเพิ่นหอมเฉพาะโตเลยเด้อค่ะ เห็ดไคนี่ โอ้ย นึกว่าจะบ่มี เห็นหลายดอกก็เลยเปิดกล้อง พอให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ ยังมีอยู่จ้ะ โอ้ย ดอกตุกอุกอยู่ สี่ดอกนี่ก็อิ่มจ้ะพี่น้อง ผึ้ง เห็ดผึ้งนะคะ แอบเกิดอีกแล้ว โอ้ บ่ได้สนใจ คือสิย่างกายโพเพอยู่เนาะ ผึ้งเป็นเห็ดที่แกงอร่อย